เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกวันนี้นะคะ จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับหนอนอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจกับมะพร้าวค่ะ
จะขออนุญาตมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับแมลงศัตรูพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะ เรียกว่าหนอนกินจั่นมะพร้าวนะคะ เป็นผีเสื้อกลางคืนขนาดเล็กนะคะ ในวงพาราลิดีซึ่งปกติแล้วแมลงชนิดนี้นะคะ ไม่ได้จัดเป็นศัตรูพืชที่สำคัญของมะพร้าวมาก่อนนะคะ มีเขตการแพร่กระจายอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ จนถึงหมู่เกาะแปซิฟิกนะคะ แล้วก็เรื่อยมาจนถึงจีน แล้วก็มีทางกรีนแลนด์อีกนิดหน่อยนะคะ สำหรับในประเทศไทยเนี่ยเราเจอผีเสื้อชนิดนี้มาค่อนข้างจะนานแล้วนะคะ ในปีนี้นะคะเราพบว่ามีการรายงานการเข้าทำลายของหนอนชนิดนี้มากขึ้นนะคะ เราก็เลยได้เข้าไปติดตามตรวจสอบ แล้วก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะคะ เพื่อใช้สำหรับการเฝ้าระวังศัตรูพืชอีกตัวหนึ่งนะคะ สำหรับการทำลายของหนอนกินจั่นมะพร้าวนะคะ ตัวหนอนเนี่ยจะชอบมากเลยนะในส่วนของจั่นมะพร้าว จั่นมะพร้าวก็คือส่วนของดอกมะพร้าวที่เพิ่งแตกมาใหม่ๆ ลักษณะเป็นสีขาวๆ โดยเฉพาะจั่นที่ออกมาใหม่ๆ หนอนชอบมากเลยนะคะ แม่ผีเสื้อก็จะมาวางไข่ที่กาบของจั่น เมื่อจั่นแตกออกมาหนอนฟักออกมาหนอนก็จะเข้าไปกินที่ส่วนของจั่นนะคะ
หนอนกินจั่นมะพร้าวเป็นศัตรูตัวสำคัญของมะพร้าวนะคะ สัปดาห์หน้ามาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกับวิธีที่จะกำจัดหนอนกินจั่นมะพร้าวกับกรมวิชาการเกษตร และปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกกันต่อค่ะ
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก